ค่ะ มาแล้วค่ะ มาเบิ่งพามาเบิดโชว์รูมค่ะ เบิ่งรถฮาร์เลย์คันนี้งามคือหยัง สวยนะคะ รถฮาร์เลย์คันนี้ค่ะ สวย สีเหลืองงามด้วย งาม สวยมากเลยนะคะมานี่พามาเบิ่งรถ หนาวจังหน่อยค่ะเอ้ยต้องใส่จังซี่นะมันมีลม รถฮาร์เลย์เขาคือมางามค่ะ รถฮาร์เลย์งามนะคะ สวยมากเลยนะคะ แต่รถคันน้อยอีกนะคะนี่รถคันน้อยอีกเบิ่งนะคะ รถคันน้อยงามคือหยัง นาทีดีค่ะ สวยนะคะ ยังไหนกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ สาวน้อยร้อยเอ็ดนะคะ เบิ่งรถคันนี้คือมางามแต่นะ <laughs> มื้อนี้พามาเบิ่งรถนะคะ รถโชว์รูมค่ะ วันนี้เขาก็จะมีกิจกรรมรถ มาอเมริกันเราแต่สไตล์ผู้ใดเล่นรถรุ่นไหนที่เขาก็จะมาขี่รถนัดกันแล้วก็มาเบิ่งกัน เห็นบ่คะรถคันนั้นเพิ่นกำลังกลับกันแล้ว รถคันนั้นก็รถสีเหลืองค่ะ เขาก็เข้ามาค่ะ สะอ่อนรถคันน้อยนี่ <laughs> คันน้อยนี่ยังมีอยู่นะคะเห็นบ่นี่รถคันน้อยนี่ เออว่ะ พาเลยนะคะ ไปค่ะ ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งนำกันนะคะ สะออนรถฮาร์เลย์มอไซค์คันนี้งามคือหยังค่ะ ได้ย่างไปเบิ่งนำกันนะคะ ไปค่ะ รถคันนี้ก็รถแข่งค่ะ รถแข่งนะคะ ได้ก็กดไลค์กดแชร์ สาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์นางเอ็มอ่อนมาล่ะเบิ่งรถปิกอัพคันนี้ค่ะ ปิกอัพรุ่นเก่านะคะ เบิ่งรถปิกอัพรุ่นเก่านะคะ นี่ อันนี้เบิ่งหัวมันค่ะ อย่างดีรถโก้ แต่รุ่นใดบุนี่ ไปค่ะไปนำกันค่ะ เบิ่งรถนำกันนะคะ เมื่อกี้ท้ายแล้วค่ะ ตั้งบุญกะ ท้ายแล้วค่ะเปิดรถมันก็งามค่ะตั้งบุญ งามทั้งนั้นเลยค่ะ ไปค่ะ นางเบิ่งนำกันนะคะ ถ่ายเองนะคะ วันนี้จับกล้องถ่ายเองขายของก็คือมีของขาย ของมือสอง รถมอไซค์เมื่อกี้ก็ ถ่ายแล้วค่ะ แก้วมือสองแก้วที่ราคาแพงเท่านั้นเลยนะคะ อ๋อ มันหมาเห่าเจ้าของบ่ <laughs> หมาเห่านั่ง ร้อยเอ็ดนะคะ ไปค่ะ เบิ่งนำกันนะคะของขายมื้อนี้ค่ะ
Ihmiset lähtee vähän liikkeelle. Niin on vähän tuulee. Työn ilo.
นี่ก็ไป อันนี้ก็ นี่ค่ะ อย่าลืมผู้ใดอยากได้หยังมาซื้อนะคะอุดหนุนบ้านเพื่อน ร้านหมู่นะคะ นี่ล่ะขายของจั่งซี้ล่ะค่ะ จึงได้กดไลค์กดแชร์สาวน้อย ร้อยเอ็ด ฟินแลนด์ให้ด้วยนะคะ
Mä otan tuolta tuon.
นี่แหละค่ะ ลืมไปเบิ่งเอาตรงนั้นนะคะ ไปค่ะไปเบิ่งอิหยัง เรื่องหยัง ได้กดไลค์กดแชร์ให้สาวน้อย ร้อยเอ็ดด้วยนะคะสาวน้อยร้อยเอ็ด สาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะมันคล้ายๆขายของแกก็รถบนรถหน่อยนะคะรถอะไรรถนะนะคะคืออย่าง120 บาทเขาก็ประมาณจัก 4,000 กว่าบาทหรอมั้งฮะ รถคันนั้นน่ะ <laughs> น่าฮักเนาะมาใช้รุ่นเก่าๆค่ะมือรถรุ่นเก่า ช่วงนี้เขาก็มี กับพยายาม คนบ้านหลายๆเขาก็ย่านคนโควิดกันเขาก็ยังมาขายกันนะบ่ ของเก่าค่ะ ไปค่ะยามยังเบิ่งรถโชว์รูมค่ะไปนำกันนะคะ ยังไงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์นะคะเบิ่งรถรุ่นนี้นะอู้มางามแต่เบิ่งนั่นนะรถแข่งนะคะ อย่างสวยมากเลยนะคะ เป็นรถเจมฮะเจมนะ รถรุ่นแข่งอย่างดีนะคะ สวย ล้อแม็กก็สวยนะคะล้อยางสวยนะคะโอ้โห สวยมากเลยนะคะรถรุ่นนี้นะคะ รุ่น75ค่ะ รถรุ่นเก่านะคะ เล่นนะคะ อันนี้ก็รถแข่ง ไปค่ะย่างไปมื้อนี้อยู่ใกล้บ้านค่ะก็เลยย่างออกมาเบิ่งที่จริงก็บ่ฮู้หรอกค่ะว่าหมู่มันเขาก็เปิดให้เบิ่งกันอุ้ยรถรุ่นนี้นะ สวยนะคะ โอ้ my god รถนี้ยิ่งงามนะคะรุ่นนี้โอ้โหดูล้อรถนะคะ ล้อก็งามนะคะสวย นี่ลายอยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะเป็นห้างอยู่ห้างครับบ้านกิจกรรมเขามีงานมีหยังเขาก็จะมีห้างมาโชว์รูม ค่ะ ที่แถวอีเดียปาร์คนะคะอยู่บ้านก็ประมาณ 7-8 กิโลขับรถมาค่ะก็บ่ถึง5 นาทีแล้วค่ะ ไปค่ะแต่รถงามๆทั้งนั้นเลยนะรถรุ่นเก่าก็รุ่นนี้ก็ดี ค่ะเวสโอ้โหแต่รถงามๆนะคะวันนี้พามาเบิ่งรถนะคะกิจกรรมวันนี้รถเก่ารถรุ่นใหม่รถรุ่นใดเขามาดัดแปลงกันนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ ไปค่ะไปนำกันค่ะเบิ่งคันนั้นคันนั้นก็ยิ่งเก่ามากเลยนะ เที่ยเนาะ วันโบ เขาเอามาโชว์กันนะคะพุ่นข้างในก็สีแดงสวยนะคะ ไปค่ะ ไปนำกันนะคะ พุ่นรถนั่นก็ยิ่งสวยค่ะ มันจะสวยทั้งนั้นเลยนะคะรถรุ่นเก่าเขามาประดับใหม่ส่วนมากกับคนฟินเขาจะมาประดับเล่นรถเก่าเขาก็ไม่ค่อยขับกันหรอกค่ะ เขาก็จะขับตอนเฉพาะหน้าร้อนบางคันรถบางคันบางทีหน้าหนาวเขาก็จะขับอยู่แต่ว่าเขาต้องตรวจ สภาพรถว่าขับได้บ่ว่าขับบ่ได้บ่บางคันก็เอาเก็บไว้ปีหน้าหรือซัมเมอร์เขาก็ออกมาขี่ค่ะบางคันก็ขับได้หน้าหนาวค่ะมีใบอนุญาตนะคะคนเขาเล่นรถรุ่นกันมีแต่คนงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ เบิ่งนะคะ แต่รถงามๆถ่ายมาให้เบิ่งกันนะคะมื้อนี้นะสวยมากเลยนะคะเห็นไหมนะรถรุ่นนี้ก็สวยนะคะรถแบบรุ่นใหม่นะคะ ชุดสวยๆอุ้ยรถมันงามแต่ว่ามัน รถค่ะรถมันชุดค่ะที่เห็นคนใส่ชุดงามเลยว่าชุดค่ะ ว้าดูรถคันนี้นะมีโซ่ปักโซ่มัน ว้า ยังสวยมากเลยนี่คือสิเมตรหนึ่งหรอมั้งนี่ ว้ารถเนี่ย คันใหญ่แต่สู แต่ออนซ้อนนะรถทหารรุ่นเก่าค่ะ ดูนะคะ สวยนะคะรถนี้ก็สวย สวยทุกคันเลยค่ะ งามทั้งนั้นเลยนะคะเห็นปะคะ คนกับมายางเบิ้งรถของรถโชว์นะคะคุณทั้งคุณก็สวยรถคันแดงก็งามนะคะ อันนี้จิมโบ รถตั้งแต่รุ่นใดรุ่น70 ปีแล้วมัน50 ปีแล้วนะมาดูรถนะคะอุ้ยสะอ่อนรถคันนี้ค่ะปะ งามคักงามแน่นะคะ รถคันนี้นะขัดเงาอย่างดีด้วยนะคะเนี่ย สวยมากเลยนะคะเห็นไหมนะคะ โอ้ย รถคันนี้ก็สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะรถคันนั้นนะ แต่รถงามๆนะมาเบิ่งกันรถคันนี้กัน แต่รถสวยๆมีรถขาวนี่ก็สวยนะคะ รถคันนี้ จะขับได้ยังดอกคันนี้ โอ้ยาวมากเลย โอ้โห อันนี้ก็งามเลยนะ รถยังงามเลยนะ มีไฟเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเป็นเหล็กด้วย อย่างดีเลยนะคะเนี่ย ของแท้ รถเบนซ์นะคะ อย่างงามเลยนะคะเนี่ย งานรถมีแต่รถงามๆเห็นบ่ล่ะ เบิ่งล้อรถค่ะ โอ้สะอ่อนล้อรถ เห็นไหมคะ อุ้ยล้อรถเลยเบิ่งเหล็กล้อรถนะคะอย่างสวยมากเลย ก็จะเป็นเหลี่ยมด้วย ว้าว งามจริงๆค่ะ อย่างหรูมากเลยเห็นไหมคะ งามทีเดียว คันนี้ขายนะคะประมาณ23,000 ยูโรนะคะ ตีเกือบล้านแล้วไป เกือบจะครึ่งล้านแล้ว7-8 แสนมั้งรถคันนี้ ไปดูรถข้างเหลืองนะคะเหลืองก็งามนะคะเหลืองข้างเหลืองนี่สวยมากเลยนะคะ ข้างหลังค่ะ รถคันนี้สวยนะ แต่งเองอย่างสวยแต่ตาม ยังงามมากเลยนะรถคันนี้ก็สวย ถ้ารถงามๆค่ะ ไปค่ะยังไปเบิ่งนำกันนะคะมาเบิ่งรถวันนี้พามาเบิ่งรถสไตล์ของยุโรปค่ะอเมริกันรถของอเมริกันโดยตรงนะคะรุ่น ตั้งแต่เจมส์บอนด์พุ่นละ อากาศเย็นจังหน่อยค่ะเป็นลมแห้ง ค่ะ เอามาโชว์ รถทหารก็มีค่ะ ไปค่ะยังไปเบิ่งกันไปเบิ่งกันค่ะ รถรุ่นนี้ มอนโอ้ยลมแห้ง ลมแห้งอีหลีค่ะ รถรุ่นเก่านะคะ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเบิ่งนำกันกันเด้อ แต่คันงามๆเนาะผู้ใดมักรถเขาก็เล่นรถกันจังซี่แหละค่ะรถคันนี้ก็งาม คันนี้ โอ้โหทรงยาวเลยนะคะ ทรงยาวดีมากเลยค่ะ งามว้าว คันงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ กัน อันไหลอีหลีกับรถแบบ ก้นของกันคนยางออกมาเบิ่งรถนะคะ ทรงยาวค่ะอีหลี มีรถที่นี่ก็งามปะเนี่ย อันนี้ทรง จักซื้ออย่างดอกค่ะ สีรถงามทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะ สีงามๆทั้งนั้นเลยนะ สีสวยมากเลยนะคะ ค่ะ โอ้สะอ่อนรถเขาเนาะค่ะ สีน้ำเงินออกสวยนะคะ แต่สีงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไปค่ะ รถตั้งแต่รุ่นใดพวงมาลัยค่ะ เบิ่ง พวงมาลัยก็จะเป็นรุ่นเก่า หายากนะคะเบิ่งนะคะ เบิ่งพวงมาลัยนะคะรุ่นเก่ารุ่นอย่างใหม่เลยนะคะพวงมาลัย <laughs> มันหายากเลยนะคะพวงมาลัยรุ่นเก่า มีสเตอริโออันเก่าด้วยอย่างดีเลยนะคะ ยังงามนะ อ่าฮะ มาเบิ่งนำกันค่ะคันนี้ค่ะคันนี้ก็สิตกแต่งก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วปีหน้าก็สิงามกันมันกำลังตกแต่งซื้อรถเก่ามาแต่งกันนั่นเห็นบ่ ค่อยๆแต่งมันก็สิงามเห็นบ่คะเบิ่งนะคะเบิ่งข้างในรุ่นเก่า มันสิหากันง่ายๆนะเบิ่งค่ะ เบิ่งรุ่นเก่าเบิ่ง พวงมาลัยค่ะสเตอริโอ รุ่นเก่า แต่งงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้สีส้มก็สวยโอ้โหสีส้มสีแจ๊ดแป๊ดเลยนะคะ เบิ่งล้อรถคันนี้นะคะ เบิ่งล้อรถโอ้โหก็ ล้อรถเขาแต่งอย่างงามเลยนะคะเนี่ย เออสีสันเลย เออ สีงามเลยนะคะ เบิ่งข้างในข้างในเหลียวบ่เห็นบ่บุค่ะมันมืดค่ะมันมีแดดค่ะมันสะท้อน อันทรงงามบูสะอ่อนรถเขาเนาะ เห็นบ่คะคันงามๆทั้งนั้นเลย งาม อันนี้หลังรถนะคะ หลังรถก็สวย คนก็ย่างก็บ่ค่อยหลาย สีนี้ก็สวยนะนี่ อันนี้รถรุ่นใดก็บ่จักนี่ อันนี้168นะคะ168รุ่นนี้นะคะ โอ้ หลายปีแล้วรถรุ่นนี้ รถรุ่นนี้รุ่น68เบิ่งรถรุ่นนี้นะคะ ตรงนี้นะ แต่รถเจมส์บอนด์นั่นน่ะ ล้อรถมีแต่ล้อรถงามๆมันพศได้จักปีบุนี่ เบิ่งใหม่นะคะรุ่นอันงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ จังใดก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์สาวน้อยร้อยเอ็ดฟินแลนด์นางเอ็มอ่อนเลยค่ะมีแต่รถคันงามๆค่ะมื้อนี้รถสวยมากเลยค่ะมื้อนี้อันนี้ก็งามค่ะรถคันนี้ค่ะสีฟ้าเห็นไหมคะ รถพศหยังบุค่ะ เบิ่งนะคะ พวงมาลัย ข้างในพวงมาลัยโอ้ก็เป็นแต่งไม้เกลือกับธรรมดาเกียร์1เกียร์2เนื้อเกียร์ออโต้กับบ่จักคือสิบ่นะเห็นนะ รุ่นใดบุนั่นนี่ ทรงงามคือหยังจักพศหยังจับ55 56โอ้ ฟินแลนด์รถรุ่นนี้จากฟินแลนด์ผลิตบ่ ก็บ่ฮู้ว่าแต่พศหนึ่งเขาบ่มีติดไว้ เบิ่งบ่ฮู้ดอกเห็นมันงามก็เลยถ่ายเบิ่งให้เบิ่งนะคะ เราจะมีงานโชว์รูมไปโชว์รถเก่ารถรุ่นเก่าสำหรับคนฟิน คนมักเล่นรถนะคะเบื้องนี้เขาเติม สมัยก่อนเขาเติมน้ำมันนี่บ่องนี้บ่องน้ำมันนะคะบ่องเติมน้ำมัน สวยอ่ะ นี่รถรุ่นเก่า แล้วก็มีงานในสิทุกปีเลยเอามาโชว์รถ มันนะคะ ก็รถงามๆนะคะ คุณรถกันนี่นี่เขาเปิดให้เบิ่งนี่เห็นบ่นะ สเตอริโอ เบิ่งรถอัน ขับรถพวงมาลัยกับ บังเทปเทปก็คือสิเทปรุ่นเก่า พวงมาลัยก็ว่ารุ่นเก่าแล้วเขาขับเกียร์ค่ะในมือค่ะรถคันนี้บ่มีเกียร์ค่ะเขามีแต่เกียร์มือค่ะเขาใส่มือกลับอยู่ฝั่งพุ่นกับฝั่งพุ่นกับเกียร์มือค่ะสองฝั่งเลยค่ะ บ่มีเกียร์มานะอันนี้ใส่เกียร์มือข้างๆรุ่นเก่ามากเลยนะคะ ไปค่ะ รถอันนี้ก็อันนี้มีเกียร์มีเกียร์มีกับเกียร์คาดใส่มือนะคะ เอาเบิ่งค่ะ อันนี้รถนี่มาใหม่รถตู้ นี่มาใหม่ มา คันที่เลิศจ้ะ <laughs> รถยี่ห้อนี่ ไปค่ะ ดูน้ำกันนะคะ แต่รถคันงามๆเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็งามอีกแล้วค่ะ ให้เบิ่งแต่รถหลายเบิ่งรถตู้คันนี้นะ รถตู้ค่ะรถตู้ มีอะไรสวยๆทั้งนั้นเลย รถนี้ก็สวยนะคะ บ่เคยเฮ็ดสอน วันนี้ก็มานั่งขายของเป็นหมู่ ช่วยเพื่อนขายของนะคะ วันนี้ทั้งวันเลยค่ะ เอาเฝ้าท้าได้สิบ่งาม มื้อนี้ย่างหมู่มาขายของมื้อนี้
เคยบ่ได้ทาลิปอะ ตะกี้บ่มีอรุณบ่มีลิป
เอาไปทาแต่แม่ให้มันงามๆระเบิดนี่แม่มากับลูกระเบิดนี่แม่
ในพวกกุญแจ
เออ ซื้อเอาไว้ในเรือใส่กุญแจเรือก็สิดีว่ะ ลูกระเบิด ขายได้บ่ล่ะอ้ายโอ้ขายของดีเนาะเงอ วันนี้มานั่งขายของเป็นหมู่ ก็หมู่ รถบ่มาเห็นเสียงดังโพดก็เลยตกใจเลยบ่กล้าย่างไปหามันตึกปึ้งปึ้งจะเฮ็ดอีหยัง บ่มีผู้ใดย่างเข้าดิทางพุ่น
แกจะย่าง
หืม นี่เขามีการขายของนะคะมื้อนี้ พุ่น ขายของ ย่างมาเบิ่งขายของตามนั่นนะคะ รถรุ่นนี้จังซี่ล่ะค่ะ รถของแท้เดี๋ยวย่างไปเบิ่งนำกันนะคะ ไปค่ะมีแต่รถงามๆรถนั่นก็สวยค่ะ นะรถรุ่นเก่าอันนี้ก็รถรุ่นเก่าค่ะ งามมากเลยนะคะ อันนี้ก็สวยนะคนก็จะอ่อนรถคันนี้แหละ รถนี้คันนี้ก็งามนะโอ้โห perfect มากเลย งาม ขับได้เลยนะนี่คือสิแพง คนก็เหลียวเบิ่งรถแต่คันนี้นะเขามักรถคันนี้นะ แดดส่องนะคะ